สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สายสวรรค์ Channel นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นรายการพิเศษสำหรับเปิดตัวคอร์สออนไลน์ครูหนิงสายสวรรค์สอนพูดนะคะ คลิปนี้ต้องแทนตัวว่าครูหนิงนะคะ เนื่องจากว่าเปิดตัวเรื่องของหลักสูตร แล้วก็สวมหมวก เป็นครูนะคะ ดังนั้นก็จะแทนตัวเองว่าครูหนิง มีคนที่อยากเรียนกับครูหนิงเยอะนะคะ ตั้งแต่สมัยที่อยู่ ITV ก็มีน้องๆเป็น คนรุ่นใหม่มีความฝันอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าว อยากจะเป็นพิธีกร อยากจะเป็นนักจัดรายการ คือสมัยก่อนเนี่ยต้องเป็นนักจัดรายการวิทยุดีเจ ผู้ประกาศข่าวพิธีกร เป็นอาชีพในฝันของคนในยุคนั้น ครูหนิงก็ไม่แน่ใจนะคะว่าตอนนี้มีความฝันแบบนั้นกันอยู่มากน้อยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยน ภูมิทัศน์ของสื่อมันเปลี่ยน ไม่ว่าจะอยากเป็นอาชีพอะไรนะคะ ก็ยังต้องอาศัยการมีทักษะความรู้ความสามารถในการพูดเป็นพื้นฐานเลยนะคะ คือเรียกครูหนิงก็ไม่กระดากปาก เนื่องจากว่าเป็นครูมาก่อนนะคะ เป็นครูมา 5 ปี แล้วก็มาอยู่ในสายวิชาชีพสื่อ เป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกร เติบโตมาจนกระทั่งเป็นผู้ผลิตรายการ เป็นผู้บรรยาย เป็นวิทยากรต่างๆมากมาย รวมแล้ว 25 ปี เบ็ดเสร็จทั้งเป็นครูกับเป็น สื่อก็จะ 30 ปีแล้ว ไม่ต้องถามอายุเท่าไหร่นะคะ นี่คือประสบการณ์ในการทำงาน ซึ่งใช้ทักษะในเรื่องของการพูดเป็นสำคัญเลยค่ะ เป็นสำคัญเลยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ที่จะนำมาถ่ายทอด ในหลักสูตรออนไลน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ประเดิมวันนี้ที่จะเล่าให้ฟังก่อนเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นองค์ความรู้ที่สะสมเรียนรู้ลองผิดลองถูก ค้นคว้าทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติ ทั้งทำเองให้รู้ว่าแบบนั้นดีแบบนี้ดีแบบนั้นถูกแบบนั้นไม่ถูก แล้วก็วาระโอกาสต่างๆ ตามประสบการณ์ชีวิตที่เราได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นอะไรต่อมีอะไรในแวดวงสื่อสารมวลชนมามากมายเนี่ยนะคะ มันก็แยกแยะว่าอ๋อ ทำหน้าที่นี้ต้องพูดแบบนี้ เวลาทำหน้าที่นี้ต้องพูดแบบนี้ เวลาทำหน้าที่อะไรก็ต้องพูดให้เหมาะสมกับกาลเทศะบทบาทของเรา แล้วก็เนื้อหาสิ่งที่จะถ่ายทอดออกไป ดังนั้นเนี่ยสิ่งทั้งหมดทั้งปวงที่จะนำมากลั่นกรองออกมาเป็นหลักสูตรในการพูดออนไลน์ในครั้งนี้เนี่ยนะคะ จึง มาจากจิตวิญญาณแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็สิ่งที่อยากจะแบ่งปันความรู้ทั้งหมด เราจะมีตั้งแต่การสอนสด สอนสดในรูปแบบของ Facebook กลุ่มปิด อันนี้จะมีแบบหนึ่งนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ได้เห็นหน้าเห็นตาถึงจะผ่านกล้องผ่านโซเชียลก็ยังดีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ สามารถที่จะทำโจทย์ไปด้วยกันได้ Facebook กลุ่มปิด 20 พฤศจิกายน เรียนกันเย็นๆ สบายๆ นะคะ 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม ส่วนลักษณะที่ 2 หรือว่าประเด็นที่ 2 ที่จะตั้งใจจะถ่ายทอดนะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรออนไลน์จริงจังเลย คือทำเป็นวิดีโอออนไลน์ แล้วก็ทำเป็นหมวดหมู่เอาไว้ว่าหัวข้อนี้อะไร หัวข้อนี้อะไรนะคะ ลงทะเบียนอย่างไร อยากเรียนเรื่องไหนก็เลือกเรียนเป็นเรื่องๆ ดังนั้นในช่วงระยะเวลาที่เรายังไม่สามารถที่จะเปิดเป็นสถาบันได้อย่างจริงจัง อย่างที่ความฝันที่ตัวเองอยากจะเปิดหรือว่าสถานการณ์โควิดยังไม่น่าไว้วางใจมากเพียงพอที่จะสอนกันแบบตัวต่อตัว หรือว่ามากันที่สตูดิโอของตัวเองนะคะ ก็ใช้วิธีการเรียนออนไลน์ ทั้งหลักสูตรออนไลน์ที่กำลังจะผลิตขึ้น กับการเรียนสดใน Facebook กลุ่มปิดนะคะ อันนี้คือคร่าวๆสำหรับครูหนิงสายสวรรค์สอนพูดนะคะ ซึ่งวันนี้มาบอกเล่ากันนอกเหนือจากการที่โพสต์วันก่อน บางคนอ่านแล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าจะทำอะไรนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่มาบอกเล่าสู่กันฟังค่ะ เคล็ดลับการพูดชัดถ้อยชัดคำแบบสายสวรรค์ขยันยิ่ง แน่นอนว่าสายสวรรค์ขยันยิ่งไม่ใช่คนเดียวที่พูดชัด แต่ว่า พอ เวลาไปเจอใคร ก็มักจะมีคนนึกถึงเราในเรื่องนี้ หรือแม้แต่กระทั่งไม่เจอนะคะ ก็จะมีคนกล่าวขวัญถึง หรือนึกถึงเราก็นึกถึงเรื่องของเสียง การพูด การอ่าน การใช้เสียง การใช้ถ้อยคำ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นองค์ความรู้ที่ประกอบไปด้วยศาสตร์และศิลป์นะคะ มันมีศาสตร์ก็คือมันมีหลักการของมันที่ทุกคนเรียนรู้ได้ มันมีทฤษฎีของมันที่ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ แล้วก็ศิลป์หรือศิลปะในการนำองค์ความรู้หรือทฤษฎีหรือหลักการเหล่านี้ออกไปใช้ อันนั้นขึ้นอยู่กับ รสนิยม ขึ้นอยู่กับความลุ่มลึก ช่ำชอง เชี่ยวชาญ แล้วก็ ศิลปะในการใช้ชีวิตที่มันสอดคล้องกับการเป็นผู้รักในภาษา ถามว่าเราฝึกได้ไหม เราฝึกได้ทั้งคู่ ครูหนิงยืนยันว่ามันฝึกได้ทั้งคู่ แต่มันจึงต้องเริ่มจากหลักก่อน มันต้องเริ่มจากหลักหรือทฤษฎีก่อน ให้รู้ว่า มันอ่านอย่างไร มันเขียนอย่างไร วิธีใช้คำนั้นกับคำนี้ บริบทมันใช้อย่างไร กาลเทศะในการใช้ถ้อยคำ คำพูดต่างๆ หรือคำศัพท์ต่างๆ มันเป็นอย่างไร ชั้นของคำมันเป็นอย่างไร ราชาศัพท์คืออะไร เหล่านี้ค่ะ จากนั้นจึงไปฝึกส่วนที่2 ส่วนที่2คือเป็นศิลปะแล้วค่ะ เป็นศิลปะในการที่จะหยิบจับเอาทฤษฎีหรือหลักนั้นน่ะไปใช้ ความสละสลวยมันจึงต่างกันในส่วนที่2ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ชีวิตขึ้นอยู่กับรสนิยมขึ้นอยู่กับอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เป็นคนที่อ่านมากพอไหมฟังมากพอไหมใช้ภาษามากพอไหม ยิ่งใช้มากมันก็ยิ่งรุ่มรวยภาษา ยิ่งอ่านมากก็ยิ่งมีคลังคำศัพท์ไว้ในหัวเรามากเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ตั้งใจว่าจะ เรียงลำดับในการถ่ายทอดมันก็จะเริ่มจากสิ่งที่ต้องเป็นพื้นฐานที่สุดนี่แหละ คือเรื่องของการพูดให้ชัดต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในอดีต ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยทุกคนจะมีภูมิหลังต่างกันนะคะเราจะเกิดอยู่ในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคนที่ พูดชัดอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่า เราเกิดมาในครอบครัวที่ ไม่ได้มีใครสนใจในเรื่องของการฝึกพูดให้ชัด ประเด็นที่จะเล่าต่อก็คือว่าคุณพ่อนะคะเป็นทหารแล้วคุณพ่อเนี่ยก็ให้ครูหนิงนะคะอ่านหนังสือพิมพ์แบบออกเสียงดังๆทุกเช้า นี่คือจุดแรกเลยของการฝึกออกเสียงให้ชัดอ่านเจ้ยแจ้วไม่รู้ความหมายหรอกแต่ถ้าไม่ชัดคุณพ่อให้พูดใหม่นะ นี่คือประเด็นที่เราได้มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ นั่นคือประเด็นที่เราสามารถฝึกเด็กๆให้สามารถ อ่านออกเสียงให้ชัดได้แล้วก็ใส่ข้อมูลพวกนี้ฟังวิทยุซึ่งมันเป็น ภาษาชัดๆนะคะฟังวิทยุแห่งประเทศไทยเนี่ยชัดที่สุดแล้วเป็นต้นแบบที่สุดแล้วผู้ประกาศข่าวผู้อ่านข่าวของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยไม่ว่าจะยุคสมัยไหนจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันเป็นครูสอนพูดทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นให้เครดิตเลยฟังได้ถ้าต้องการเสียงที่ชัดเป๊ะจากวัยเด็ก มาถึงวัยที่เราเริ่มโตขึ้นคือวัยเรียน วัยเรียนถ้าเกิดว่าเราได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการพูด มันจะมีผลมากในการ ปลูกฝัง สะสมประสบการณ์การที่เด็กได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการพูดมากๆมันสะสมไปโดยไม่รู้ตัวค่ะมันเป็นชั่วโมงบินของเด็กคนนั้นแล้วก็มันได้ฝึกพูด แล้วก็มันประกอบกันหลายๆอย่างด้วยนะคะเวลาออกไปพูดหน้าชั้นมันมีเรื่องของความมั่นใจขึ้นมามันมีเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพขึ้นมามันมีเรื่องของการฝึกภาวะผู้นำขึ้นมาการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าขึ้นมาการมีปฏิภาณไหวพริบขึ้นมาการมีสมาธิขึ้นมา เยอะมากเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ ส่งเสริมให้ลูกทำกิจกรรมเลยค่ะ ในโรงเรียนก็ได้นอกโรงเรียนก็ได้กิจกรรมอื่นๆได้หมด น้องๆเด็กๆที่ดูอยู่ ถ้า หนูอยากจะพูดเก่ง ถ้าหนูอยากจะฝึกความมั่นใจในตัวเอง หนูต้องก้าวเข้าไปในกิจกรรมเหล่านี้ด้วยตัวเองค่ะ มีอะไรทำ มีโอกาสให้พูดพูดมีโอกาสให้ไป ทำอะไรหน้าชั้นทำแสดงออก แล้วก็ ฝึกมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครั้งแรกไม่มั่นใจเคอะเขินเขินพูดดีบ้างไม่ดีบ้างมือสั่นตัวสั่นเหงื่อแตกอะไรแบบเนี้ย ไม่เป็นไร การสั่งสมประสบการณ์ มันจะเป็นตัวช่วยนะคะ ไม่ว่าประสบการณ์ในวัยเด็กจะเป็นอย่างไรจนกระทั่งถึงตอนนี้เพราะว่าครูหนิงไม่รู้ว่าคนที่ฟังอยู่อายุเท่าไหร่กันบ้างนะคะก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะฝึกพูด ทำไมเราถึงต้องฝึกพูดให้ชัดถ้อยชัดคำตั้งแต่เด็กๆฝึกตั้งแต่เด็กมีประโยชน์เพราะว่าอวัยวะมันยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าลิ้นยังอ่อนอยู่นะคะพูดอะไรก็คือสอนเนี่ยยังสามารถที่จะฝึกกันได้ จริงแต่ว่าผู้ใหญ่ก็ฝึกได้ค่ะหลายๆครั้งที่หนิงไปเป็นวิทยากรผู้ใหญ่ก็ฝึกให้พูดชัดได้สามารถแก้ปัญหาได้ถ้าอวัยวะในการออกเสียงไม่มีปัญหาลองไปดูค่ะว่า อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการออกเสียงคืออะไรบ้างภาพนี้เห็นเป็นตัวอย่างเลยว่ามีตั้งแต่นะคะ ปุ่มเหงือกช่องจมูกริมฝีปากฟัน ริมฝีปากหมายถึงทั้งริมฝีปากบนและริมฝีปากล่างปลายลิ้นนะคะ ลิ้นส่วนปลายลิ้นส่วนหน้าลิ้นส่วนหลัง ช่องจมูกเพดานก็มีส่วนเพดานแข็งเพดานอ่อนช่องคอ หลอดอาหารหลอดลมแล้วก็เส้นเสียง ถ้าพวกเราทุกคนมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการออกเสียงเหล่านี้ ทุกๆจุดเป็นปกติดี ทุกคนสามารถพูดให้ชัดถ้อยชัดคำได้ค่ะ เสียงที่มีปัญหาการออกเสียงตามอักขระ วิธีหรือตัวที่มีปัญหาอย่างเช่นตัวรอเรือ รอเรือเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าดูรูปนี้บางคนอาจจะงงๆนะคะลองดู เส้นที่ลากเส้นอยู่ด้านล่างนะคะคงจะมองออกว่าด้านบนกับด้านล่างที่เป็นคางเนี่ยแล้วก็มีเส้นจะงอยกระดกขึ้นมานั่นคือลิ้นนะสังเกตว่าปลายลิ้นไม่ได้แตะเพดานข้างบนเห็นไหม แล้วก็เวลาที่เราเปล่งเสียงรอเรือเนี่ย เราเปล่งเสียงออกมา ขึ้นมาโดยที่ปลายลิ้นอยู่ตรงกลาง แล้วก็ ให้ลมมันปะทะกับลิ้นที่อยู่ตรงกลางนั้นจนกระทั่งลิ้นสั่น รอเรือ รอเรือ สังเกตนะคะว่า ตอนที่ลมจะปะทะ ลิ้นของเราตรงกลางลิ้นมันยังไม่โดนอะไรนะ ลิ้นมันยังไม่โดนเพดานข้างบนไม่ไปข้างๆอะไรทั้งสิ้นลิ้นอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็ ปล่อยลมออกมา รอเรือ รอเรือ แค่ลิ้นอยู่ไม่ถูกที่ก็ออกอักขระวิธีไม่ถูกแล้ว นี่คือสิ่งที่ เป็นหลักการในการฝึกปฏิบัติ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรียนกันจริงจังในคอร์สจะต้องแก้กันเป็นรายบุคคลแล้วก็แก้แบบตัวต่อตัว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคอร์สออนไลน์แบบที่เรียนอยู่ที่บ้าน มันไม่เห็นตัวต่อตัวนะคะ มันอาจจะต้องใช้วิธีส่งคลิป ตัวที่มีปัญหา เพื่อมาให้ดูแล้วก็แก้กันให้ตรงจุดลอลิงลอลิงเนี่ยลิ้น ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้ ลิ้นอยู่ข้างบน ลิ้นแตะเพดานไว้ แล้วปล่อยลมออกมาปะทะแล้วให้ลิ้นมันตกลงมาลอลิง ลิ้นอยู่บนเพดาน ลมปะทะลอลิง รอเรือ อยู่ไหนลิ้น รอเรือคือ ลิ้นอยู่ตรงกลางไม่โดนกับเพดานแล้วพอลมออกมาปุ๊บลิ้นสั่นไหวรอเรือ หรือลอลิงลอลิงคือลิ้นอยู่บนเพดานก่อนแล้วลมออกมาแล้วก็ปล่อยลิ้นลงมาลอลิง มั่นใจว่าทุกคนจะได้เทคนิคเพิ่มขึ้นแบบที่บางคนอาจจะไม่เคยฝึกมาก่อนหรือไม่เคยสังเกตตัวเองมาก่อนเลยว่า เราพูดชัดหรือไม่ชัดเพราะอะไร เพราะว่าลิ้นมันอยู่ถูกที่หรือผิดที่ นี่คือรอเรือกับลอลิงง่ายๆฟังแบบนี้ก็ได้ความรู้แล้วถ้าคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วแล้วก็สามารถที่จะจับประเด็นได้นะคะหลายท่านฟังและสรุปได้คือเป๊ะเลย แต่จะประชาสัมพันธ์ว่าคอร์สออนไลน์ที่จะเริ่มต้นสอนนะคะจะเริ่มจากคอร์สแรกวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 คอร์สแรกจะเป็นสอนสดเป็น Facebook กลุ่มปิดเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 3 ชั่วโมงเต็มของค่ำวันเสาร์มันเป็นวันเสาร์พอดีพัฒนาตนเองให้เป็นคนเก่งในการพูดและการสื่อสารโปรดสังเกตว่ามีคำว่าการสื่อสารเข้าไปด้วยดังนั้นหมายความว่าไม่ใช่แค่การพูดไม่ใช่แค่การอ่านออกเสียงแต่เป็นครอบจักรวาลทั้งหมดในเรื่องของการสื่อสารใครที่จะเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกเนี่ย จะได้เรื่องของความรู้พื้นฐานแบบครบถ้วนรอบด้านในการที่จะเป็นคนเก่งในการพูดสำหรับขั้นตอนต่อไปหรือจะไม่ขั้นตอนต่อไปก็ได้เชื่อว่าคนที่มีพื้นฐานฟังแล้วฝึกแล้วอยู่ด้วยกัน3ชั่วโมงบวกๆแล้วเนี่ยนะคะ สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ตลอดไปเลยก็ว่าได้นะคะคอร์สแรกจาก 5,999 บาทราคาเต็มของหลักสูตรนะคะ เหลือเพียง 1,999 บาท 50% สำหรับคอร์สแรกกลุ่มปิด 20 พฤศจิกายน 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาสอนสด 3 ชั่วโมงเต็ม มีแบบฝึกแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะ Q&A กันต่อ แก้ปัญหารายบุคคลกันต่อนะคะ อันนี้คือมาประชาสัมพันธ์ผ่านคลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะฝึกตัวเองให้เก่งในการพูดแล้วก็การสื่อสารนะคะ